อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะครับนักเรียน วันนี้เราอยู่ในหน้าที่สามสิบห้านะครับ ในหน้าที่สามสิบห้านะครับ เป็นเรื่องของตัวไอน์สุกูลนะครับ เรื่องของตัวไอน์สุกูลแล้วก็ ตัวไอน์สุกูลนะครับแล้วก็ตัวฮัมซะฮ์สุกูล นะครับตัวไอน์สุกูลนะครับ นะครับไอน์สุกูลนะครับ ก็คือ เราจะต้องรู้ว่าตัวไอน์สุกูลแหล่งหรือว่าตำแหน่งในการออกเสียงคือตรงไหนแล้วก็ออกเสียงอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายทีละข้อนะครับทีละคำนะครับ มาดูตัวไอน์สุกูลก่อนตัวไอน์สุกูลนี้นะครับ เขาเรียกว่า ออกเสียงน้ำเสียงก็คือน้ำเสียงนุ่มนะครับ ไอน์สุกูล ออก เสียง ออกเสียงนุ่มนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ไอสุกูลออกเสียงนุ่มนะครับออกเสียงนุ่ม นะครับแหล่งการออกเสียงของไอน์ก็คือนะครับ ลำคอ ส่วนกลางนะครับ ตัวไอน์นะครับ ลำคอส่วนกลางเวลาออกเสียงมันจะออกมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ไอน์ถ้าเป็นฟัตฮะอา ไอแล้วก็เอา พยายามเวลานักเรียนออกเสียงนักเรียนก็ลองจับตรงนี้ดูนะครับถ้ามันขยับได้ตรงนี้ แสดงว่าเราออกเสียงถูกต้องก็คือลำคอมันจะมีสามนะครับนี่คือลำคอส่วนบนกลางและก็ล่างนะครับ นักเรียนจำไว้ว่าตัวไอน์มาจากลำคอส่วนกลางนะครับ ออกเสียงยังไงครับออกเสียงนุ่มนะครับก็คือตรงนี้อ่านว่า ยะ นะครับ อ่านว่า ยะ นะครับยะไม่ใช่ยะ ถ้าเราไม่ถ้าเราออกเสียงจากปากมันจะดันขึ้นจมูกเลยอัตโนมัตินะครับดังนั้นเวลาเราอ่านก็คือไม่ต้องอ้าปากแก่ออกเสียงพยายามให้ออกเสียงจากลำคอออกมาจากข้างนอกนะครับ ออกมาข้างนอกยะลามู ยะ ลามูนะครับ การอ่านทั้งไอสุกูนและยะสุกูนเนี่ย ถ้าเราเทียบเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือคำเดียวกันตัวออ่างสระอาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเทียบให้ดูนะครับ ตัวไอสุกูนนะครับเวลาเราจะเขียนเป็นภาษาไทยนะครับเราจะต้องเขียนว่า นะครับออ่างสระอะแล้วก็เพิ่มไปว่า ตัว การันนะครับ ตัวการันข้างบน นะครับตัวการันข้างบนก็คือให้ต่างจากตัว ฮัมซะสุกูนตรงนี้อ่านว่ายะนะครับยะลามูนะครับพยายามทำนะครับต่อไปฮัมซะสุกูนนะครับ ฮัมซะสุกูนนี้นะครับ ฮัมซะ ฮัมซะสุกูน นะครับฮัมซะสุกูนก็คือตรงนี้นะครับ ฮัมซะสุกูนฮัมซะสุกูนเขาเรียกว่าเวลาออกเสียงก็คือต้องอ้าปากนิดหนึ่งอ่าอ้าปากนิดหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าฮัมซะสุกูน ออกเสียง เขียนตรงนี้นะครับ ออกเสียงแข็งนะครับ อ่าฮัมซะสุกูน ออกเสียงแข็งนะครับออกเสียงแข็งก็คือเวลาอ่านยะต้องอ้าปาก นะครับต้องอ้าปากยะคูดู นะครับยะคูดูเวลาเขียนภาษาไทยก็ อ่าสระ เอาอ่างสระยะ ตรงนี้ อย่าไปดูว่าตรงนี้เป็นตัวยาก็เปลี่ยนเป็นตัวยาแต่ว่าตรงนี้เวลาเราอ่าน อะนะครับอ่าอะนี้ยะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับกลัวนักเรียนสับสนคุณครูจะเปลี่ยนเป็นตัว ยอยักษ์ไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ ยอยักษ์สระอะนะครับนะครับยะกับยะเรามาดูบรรทัดแรกกันนะครับ บรรทัดแรกอ่านว่าอะไรครับอ่านว่า ยะลามูนะนักเรียนอ่านตามครูนะครับ ยะลามูนะ พอมาในฮัมซะสุกูล ยะนะครับยะนักเรียนสังเกตปากของครูนะครับยะเราออกเราอ้าปากนิดหนึ่งยะ มันจะออกจากปากเราไปข้างหน้าเลยนะครับยะคูดูนะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ตัวไอสุกูลไม่ต้องอ้าปาก ดะ ดะโอเคสังเกตนะครับ ดะ นะครับไม่ใช่ดะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับดะวาฮุม บรรทัดที่สองมุมีนีนะ ไปครับ ยะกูบะ อ่านตามนะครับมุซอดาตุน ไปครับ ยารจูนะ ซามินะ ฟาตะตูนะ ลิยะลิซะยีฮา ตะกูลูนะ ยุตีกะ ไป ลาตุติอฮุ ตุมีนูนะ มะรูฟัน ฟะติบิฮา เอาบะฎอ ลายุมีนู นะครับ เวลาเราอ่านเราก็ต้องดูนะครับ นะครับถ้า วิธีการที่เราจะเทียบเป็นภาษาไทยนะครับครูจะให้เพิ่มเติมนะครับวิธีการที่เราจะเทียบเป็นภาษาไทยก็คือ ฟัตฮะ นะครับ ฟัตฮะ นะครับฟัตฮะ เราจะเทียบเป็น สระ นะครับ กัสรอ นะครับ สระอิ นะครับ นะครับดอมะ สระอุ อ่านะครับนักเรียนดูออกนะครับฟัตฮะ สระ อะนะครับกัสรอสระอิแล้วก็ดอมมะสระอุนะครับ เราเรียนวันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์